ปรับปรุงอยู่ก็น่าจะเปิดใช้ประมาณเดือน6ก็พอดีจังหวะเราจะใช้เดือน7 8 9ได้เลย
แล้วปกติเราจัดที่ไหนอะคะ
ก็แล้วแต่ครับโรงแรมบ้างอะไรบ้างแล้วแต่แต่ละจุดแต่ผมก็มองว่าหน่วยงานราชการมันโอเคกว่า
อ๋อ อ๋อ
เราก็ใช้เพราะงบประมาณก็เราก็มีไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่
ค่ะค่ะค่ะเพราะว่าราชการก็เอาแค่ค่าองค์ค่าแอร์เนาะค่าจัดสถานที่อะไรมาหน่อยหนึ่ง
ใช่ ครับ ก็อาจจะต้องรบกวนผอ.ทำจดหมายขอใช้สถานที่กับ
ค่ะค่ะเอา
เรียนเชิญผู้ว่า
ค่ะ
แค่นั้นสองส่วน
แต่มีหนังสือมาให้พี่ก่อนเนาะเดี๋ยวพี่จะเรียนว่าพี่ว่าถึงท่านไม่มาก็น่าจะเป็น
ได้ครับ
แต่ลองครับ
รองที่ดูแล
ได้ครับส่วนใหญ่ก็ลองจะดูลองก็จะมา
รองที่ดูแล รองที่ คนที่ดูแลเราอยู่เนาะ
ครับ มาเปิดงานให้เรา
ได้ได้
เพื่อที่จะว่าอีกไม่เกิน2 ปีเนี่ยเราจะเป็นเจ้าภาพจัดงานประชุมกรรมการทั่วประเทศ
ปีอ๋อค่ะปีนี้รู้สึกจะไปแถวแถว
ทุกปี ปีนี้ไปเชียงราย
เชียงรายค่ะ
ปีหน้าจะไปเลยแล้วถัดจากเลยอาจจะเป็นชลบุรีหรือไม่ก็ข้ามอีกปีหนึ่ง
อ๋อ
ก็เตรียมตัวว่าที่เราจะจัดเพราะบ้านเราชลบุรีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเตรียมไว้อยู่ในสมัยนี้ที่ผมดูแลเนี่ยก็ คิดว่าเราสามารถ
จัดได้
จัดได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ถ้าไม่ช่วงโควิดน่าจะโอเคอยู่
ก็โอ้อีกต้องประมาณ2 ปีก็น่า
เออเออโควิดไปแล้วแหละอืมปีนี้ก็ไปหมดแล้ว
จะไปแล้วนะครับ เราก็เตรียมอะไรไว้เพราะฉะนั้นครั้งนี้เราก็เลยอยากจะจัดขึ้นมาให้1
ค่ะค่ะ
ครั้ง
อืม
แล้วก็มีวิชาการสอนความรู้ของตัวแทนแล้วก็
อืม
ผู้ว่ามาเปิดเชิญผู้ว่าแล้วก็ใช้สถานที่แล้วก็ฟผเข้ามามีกิจกรรมต่างๆปีเดียว ครั้งเดียวปีนี้สมาคมนะครับนี่คือวิชาการประมาณ
ค่ะ
Q3
ค่ะ
แล้วก็กิจกรรม CSR เรามี2อันก็คือ1เราจะทำการปล่อยเต่าตะหนุ ที่ฐานทัพเรือสัตหีบซึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ที่นั่นเขาบอกว่าปีนี้มีเต่าทุกปีจะจัดแต่เนื่องจากเต่าไม่มี
อ่าค่ะ
ปีนี้ไม่ได้เต่าไม่ได้เต่าคือเนื่องจากเป็นโควิดโชคดีเต่าไม่ได้ถูกปล่อยมา2
อ่า
ปี
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาบอกดีเลยเขาอยากปล่อย <laughs> ก็เลยเขาบอกว่าระบุวันมาได้เลย ก็อาจจะทำกิจกรรม CSR เรื่องระบุคือเราอยากรู้วิชาการก่อนว่าวิชาการจัดได้เมื่อไหร่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วเราก็จะทำการกำหนด วันที่ปล่อยเต่า
ค่ะ
นะครับปล่อยตะหนุอันที่1
อืม
CSR ที่2คือเราจะเอาแนวปะการังไปวางไว้บนริมชายฝั่ง เป็นแบบแท่ง barrier แล้วก็ผูกกับปะการังเนี่ยไปแนวชายฝั่ง
อ๋อค่ะ ค่ะค่ะ
เพื่อที่จะเป็นที่อยู่ของปลาเล็กปลาน้อย
ฮัลโหลเดี๋ยวมดพี่ได้คำตอบแล้วค่ะ
ก็เป็นการสนุกสนานของ
เออพี่ได้คำตอบแล้วพอดีพี่ประชุมอยู่
สมาชิกเด็กๆ เขาก็จะมาเอาแท่ง barrier กับสาหร่ายปะการังมา
เออพี่ครับครับ ครับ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 สวัสดีครับ
ยึดติดกัน คือเหมือนว่าเอาแท่ง barrier ใช่ไหมหย่อนลงไปในทะเลแล้วก็มีแท่งสาหร่ายยึดติดกันแล้วเขาก็จะประกอบไขกันเป็นกิจกรรม CSR แล้วก็จะมีนักประดาน้ำเข้าไปปล่อยไว้
ค่ะ อ๋อ
ริมชายฝั่งก็ทำให้ธรรมชาติเนี่ยมันดีขึ้น
อ๋อค่ะค่ะ ค่ะค่ะ
วันที่ทำและวันที่ไปปล่อยก็แล้วแต่ว่าใครจะไปร่วมก็ได้ไปดำน้ำก็ไปดำน้ำดูได้ว่าเขาปล่อยยังไงถ้าใครอยากไป
อ๋อ ค่ะค่ะ
ก็เป็น2 CSR ที่เราทำแต่ทั้งหมดทั้งมวลจะจัด จะทำหน้าหรือหลังขึ้นอยู่กับวิชาการวันไหนเท่านั้นเอง
อ๋อ
ก็มีปีนี้ทำแค่3กิจกรรมเท่านั้นครับ
อืม
ครับท่านประธานครับที่ไปจัดแสนสุขนี่จัดที่อบรมนี่คิดว่าประมาณกี่ท่านนะครับ
เดิมทีผมตั้งใจไว้อยู่ประมาณ500บวกลบ ที่นู่น1,000
คือ
คนก็จัดได้
ของเทศบาลแสนสุขใช่ไหมครับ
สมาชิกนี่
คืออย่างนี้ครับ
ในส่วนภาคนี้เหรอคะ
กิจกรรมที่เราจะจัดก็คือว่าณวันนี้ ทางสมาคมกำลังจะเดินหน้าไป รู้จักกับเจ้าของสำนักงาน
ค่ะ
ตัวแทนจังหวัดชลบุรี
อ่า อ่า
ทุกบริษัท
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในงานนี้เราจะเชิญเจ้าของสำนักงาน
อืม
ตัวแทนของ ประกันชีวิตทั้งหมด
อืม
มาร่วมกิจกรรมในครั้งนี้
อืม
และกิจกรรมครั้งนี้เนี่ยเราก็จะเชิญให้เจ้าของสำนักงานขึ้น รับเกียรติบัตรบนเวที ซึ่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แต่ละสำนักงานก็สามารถที่จะพาตัวแทนน้องๆตัวแทนเข้ามาฟังงานนี้ได้
เยอะ
ผมก็เลยมองว่าตอนแรกผมตั้งใจว่า1,000 คนเนี่ยสบายๆ แต่ก็ เอาไปสูงเกินไปก็ขึ้นมาสัก500ก่อน แต่ถ้าถึงเวลาจริงๆแล้วมากกว่านั้นเราก็รับได้ เพราะสถานที่เขาโอเคอยู่
อืม ก็น่าจะโอเคแต่มันเยอะขนาดนั้นตัวแทนเยอะใช่ไหมคะที่พี่ไม่รู้ว่าในจังหวัดเนี้ยมีตัวแทนเยอะไหมล่ะเราเคย survey ไหม
สำนักงานตัวแท
สำนักงานตัวแทนอะไรเงี้ยเราเคย survey ไหม
นที่นี่มีทั้งหมดอยู่ประมาณเกือบ1,000สำนักงาน ทุกบริษัทในจังหวัดชลบุรี
ก็เยอะอยู่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาสัก300ก็
อืม
<laughs> ล้นละเอาง่ายๆประมาณนั้น แต่ตัวแทนผมไม่รู้ไม่มีข้อมูลว่า ตัวแทนจังหวัดชลบุรีมีเยอะขนาดไหน
บางทีมันก็ดูยากอะนะมันขึ้นทะเบียนอ่ะการขึ้นทะเบียนได้ดูได้จากการขึ้นทะเบียน
ขึ้นทะเบียนก็ไม่ใช่สังกัดที่นี่บางคนขึ้นทะเบียนที่นี่แต่ไปทำที่อื่น
ใช่ใช่ใช่ไปอยู่ที่อื่นใช่มันยากนิดหนึ่งแต่ว่าไอตัวสำคัญคือสำนักงานตัวแทนอ่ะที่เราต้องดู
แต่ถ้าเป็นสมาชิกไทฟ่าตอนนี้มีอยู่ประมาณ300เกือบ400คน
ในจังหวัดนะคะ
ในจังหวัดเรานะครับ แล้วก็ปีนี้เราก็จะทำให้ถึง1,000 คน
มันเกินครึ่งไหมคะไอคนตอนเนี้ยอยู่ที่เข้ามาเป็นสมาชิกเนี่ยประมาณกี่เปอร์เซ็นต์นะคะ
ตอนนี้ที่เป็นสมาชิกตลอดชีพมีประมาณ200กว่า
200
260กว่า แล้วก็สมาชิกที่ไม่ใช่ตลอดชีพคือประเภท2ปี5ปีเนี่ย
อืมอืม
ก็จะอยู่ประมาณ100ต้นๆซึ่งเราก็กำลังจะปรับกลุ่มคนเหล่านี้ให้กลับมาเป็นตลอดชีพ
อืมอืม อืม
แล้วก็วันนี้เจ้าของสำนักงานที่กำลังเข้ามาในสมาคมเนี่ย
อืม
ก็จะเป็นตลอดชีพซะส่วนใหญ่ เพราะฉะนั้น
อืม
สมาชิกถาวรก็จะเพิ่มขึ้นมากเรื่อยๆ อย่างน้อย ปีนี้เราขึ้นมาสัก600 ถึง 700เราก็โอเคแล้วครับ
มี incentive อะไรบ้างนะคะเราจะสมาชิกถาวรกับชั่วคราวเนี่ย
ก็ถ้าเกิดสมาชิกตลอดชีพเนี่ยได้สิทธิพิเศษในเรื่องของการอบรมต่างๆ หรือว่าการเรียน
อืม
อบรมคือวันนี้น้องๆที่เดินเข้ามามีอบรมขอรับขอต่อเนี่ย
อืมอืม
ก็ใช้สิทธิ์ที่พี่เป็นตลอดชีพเนี่ยส่งน้องเข้าเรียนได้ปีละ5คน
อืม
แต่ถ้าน้องถ้าเจ้าของสำนักงานไม่มีก็หัวหน้าหน่วยมีก็ได้1คน แต่ถ้าไม่มีเลยน้องคนนั้นจะต้องเป็นสมาชิกสมาคม นี่คือสิทธิพิเศษก็คือเขาจะได้ฟรีในเรื่องของการอบรมต่อใบอนุญาต
ความรู้นะคะเรื่องของความรู้
<coughs> เรื่องที่สองก็คือเราจะมีวัน Member Day ก็คือวันที่เป็นสำหรับสมาชิกอย่างเดียว
อืม
ก็จะฟรีเปิดฟรีให้กับปีจะมีครั้งหนึ่งแต่เนื่องจากปีนี้เนี่ยมันภาวะอย่างนี้เราก็เลยคาดการณ์ว่าจะไปจัดปีหน้า
ใช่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 ภาวะอย่างเงี้ยพี่ก็
วัน Member Day ก็จะจัดปีละครั้งซึ่งให้สำหรับสมาชิกเข้าฟังฟรีวิชาการฟรี ก็น่าจะเป็นของปีหน้านะครับ นี่คือสิทธิพิเศษสำหรับสมาชิกที่เป็นสมาชิกไทฟ่า ของจังหวัดชลบุรี
คือไทฟ้าก็ดีอย่างนะมีหลักสูตรเรื่องของเชิงวิชาการให้อย่างเงี้ยมันก็ดี ที่ว่ามันเป็นองค์ความรู้ที่